แล้วก็นะครับสวัสดีอีกครั้งกับคลิปนี้ของเรากับแตกต่างกันใช้ MINI GAME นั่นเองนะคะอ้าวลืมปุ่ม
เอาไม่มีอันนี้เหรอ
<laughs> ลืมปุ่ม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็นะครับใน challenge นี้นะครับเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์นะฮะที่มีภาคต่อเยอะมากๆเลยกับเรื่องของ Star Wars นั่นเองนะครับทั้งคู่ติดตามมาเยอะไหมฮะสำหรับเรื่องนี้
ไม่ได้ติดไม่ได้ดูเลยค่ะ
ไม่ไม่ค่อยดูเท่าไหร่
ไม่ค่อยดูด้วย
ไม่ดู
<laughs>
ไม่ค่อยดูเท่าไหร่
อย่าอย่าถ่อมตัว เธอดูทุกภาค
ไม่ค่อยได้ดูครับ
ไม่ค่อยดูใช่ไหม
มันไม่ดูเลยนี่ดูทุกภาค
อ่ะแล้ว หรอแล้วก็นะครับซึ่งนะครับตัวละ
เออ มาเวลได้อยู่มาเวลน่ะ
อ๋อมาเวลได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวมาเวลเดี๋ยวเจอกันนะสำหรับ Star Wars เขาก็มีตัวละครเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหลายภาคหลายฉากหลายอะไรที่น่าจดจำมากๆเลยนะครับ challenge นี้นะครับจะมีภาพนะครับให้ถ่ายว่าตัวละครที่หายไปในฉากนั้นๆคือตัวอะไรนั่นเองแต่เรามี choice ให้ทั้งคู่อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่เปิด
โอ้โห
choice ก่อนนะครับ
หายไปไข่วะมันจะไปดูไหมเนี่ย
<laughs> ข้อนี้เรามีทั้งหมดแปดข้อด้วยกันนะครับนะครับเรามี choice ให้นะครับ
อ้าว อะไรวะมีแค่นี้เหรอ
คิดว่าใช่ครับมีแค่ชื่อให้นะครับมั่นใจคิดว่าชื่อไหน
อ๋อขึ้นภาพแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ตอบชื่อมา
ไอเนี่ยไม่ต้องดูหรอกภาพไม่ต้องดูหรอก choice อ่ะตอบได้เลย
<laughs> เฮ้ยมันต้องมีปุ่มเดียวขอโทษนะฮะต้องมีปุ่มเดียวอ่าจะได้เห็นมือชัดๆ
เนี่ย
เดาฮะเดาเหรอ
ไม่ต้องเดาเธอเห็นเธอก็ตอบได้เลยไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดู
เดี๋ยวดูว่าเขาจะช่วยเพื่อนไหมนะพี่แม็ก โอเค
เออ
ภาพแรกดีกว่ามาภาพแรกของ Star Wars ตัวอะไรครับหนึ่งสองสามมาแล้ว
อะไรที่หายไปอ่ะ
ได้เงาสีเขียวๆฮะเห็นไหมเอ่ยอ่ะใครครับ <laughs> แม็กเลยแม็กตอบว่า
เดาแล้วกันนะ
ครับเดาว่า
อย่าเดาอย่าเดา อุ้ย
เดาจริงนะเดาจริงก็เริ่มชี้แล้ว
เอา สกายวอล์กเกอร์
เดี๋ยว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 
เดาครับเขาเดาครับ
อนาคิน
ครับ
แป๊บนึงนะ
ครับ
อยู่ในซีรีส์ล่าสุดปะเนี่ย
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวบอกครับ
ข้างๆนี่ ข้างๆนี่ อาจารย์เคนวะไอเคโนบีใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ครับ
อีเห็นไหมบอกไม่ได้ดู
อ่าอ่าเขารู้เขารู้
แหมบอกไม่ได้ดู
แล้วคนในเงาคือ
แป๊บนึงนะลืม อ๋อนายพลกีวัตครับ
จีวัสถูกต้องโอเคสองคะแนน
ไม่นางไม่ต้องดู choice เลย
อ่าสองคะแนน
อันเนี้ยยกให้นางไปเลยเล่นคนเดียวไปเลยเนี่ยก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆกด
เล่นคนเดียวไปเลย
เดาครับผมเดาครับ
โอเคนะครับมาจากนะครับ
โอ้ ย
Star Wars Revenge of the Sith นะครับผม
เล่นคนเดียวไปเลยเนี่ย
<laughs> ต่อไปภาพที่สองภาพนี้ไม่น่ายากหนึ่งสองสามมา
ไม่รู้เลย ยากทุกภาคแหละ
ยากทุกภาพกดปุ่มก่อนนะครับใครได้
อีนางเอกอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
อ่า อ่าชื่อ
เลครับ
เรถูกอีกแล้ว <laughs> ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้วทำไมรู้ว่าเป็นเรครับ
รู้แต่
ครับ เดาเอาครับ
เดาใช่เหรอเดาเหรอ
อย่าเดาสิ
เดา เดาเอาครับ ผมไม่ค่อยดูไม่ค่อยได้ดูครับเดาเอา
อ๋อเรนี่คือภาพนี้มาจาก Star Wars The List อ่า
ไม่ค่อยได้ดู
The Rise of Skywalker นะฮะมาต่อไปภาพที่สามครับ
ฮานโซโลค่ะ
นะใจเย็นๆมาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันมืดจัง
ถือปืนถือปืนไอ้สีเขียวเนี่ยมันถือปืนไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่
เออ อ่าใครครับ
ปืนถือ
มืดมากเลยอะ
ใคร ใครในเงาใช่
ฮานโซโล
อ่าพี่กบตอบว่า
ฮานโซโล
ฮานโซโลผิดยังไม่ใช่ครับแม็กถูกเหลือหนึ่งคะแนนครับ
เดา ไม่รู้เนี่ยอยากตอบอะ
อ่า <laughs> ได้ได้
ฉากหลังเป็นสตอมทรูเปอร์
ให้อยู่ในซีนนิดนึง อ่า
นี่เห็นไหมขนาดรู้ข้างหลังนะ
อะไร
<laughs> แต่ว่า
ภาคภาคไหนอะภาคไหน
ไม่บอกครับต้องต้องตอบมาเลย
อืมแป๊บนึงนะซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์
ไม่บอกครับไม่บอกครับ
โพแดมเบรอน
ถือปืนใช่ไหม
อ่า
ซอลเกอร์เบลอ
ถูกหนึ่งคะแนนครับผิดศูนย์ครับ
มิสฮัฟ
ตอนนี้มีสะสมอยู่สี่
ทัช
ใครดี
บาลาเบฟบาลาเอฟ
นี่อ่า
บาลาเอฟ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ฮะ
เขาให้ช้อย
<laughs> เขามีช้อยให้นะต่อไปยุทธโชาฉีกนะคะฉีกไปนะฮะ
เขาให้เขาให้เขาให้ช้อยมาค่ะ เขาให้ช้อยมาค่ะ อันนี้คือใครวะ แม่ของใจแอน
อืมจะถือปืนเนี่ยใช่ไหม
อ่า
หมด
ถือ
เหมือนคิดเหมือนคิดนานนะ
เวลาค่ะ
ภาคไหนอะภาคไหนนึก
เดี๋ยว
ตอบไปก่อนเถอะตอบไปเถอะ
<laughs> ตอบไปก่อนแบตหมดค่ะ <laughs> ชื่ออะไรดี
เออ มีกี่ภาพเนี่ยมีกี่ภาพ
มีแปดครับมีภาคสาม
อืม
ตอบเถอะเดี๋ยวแบตมันหมด
เอาเป็น นี่กันจังโก้เฟสเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเอานี่นะ ไอ้ชื่ออะไรวะ อ่ะจังโก้เฟสก็ได้
ตอบว่า
จังโก้เฟส
Jango Fett เหรอ
น่าจะผิดนะ
Jango Fett ยังไม่ใช่ผิดครับอืม
ภาคไหนภาคไหน
อันนี้ชื่อเรื่องชื่อว่า The Mandalorian นะฮะ
อ๋อ
มาจากซีรีส์เลย
โอ้ซีรีส์เหอะ
มาจากซีรีส์ The Mandalorian เลย
อ่าชื่อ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 มันชื่ออะไร
ฮานโซโล
ไม่ใช่
<laughs> คนละคน <laughs> มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรบุ๊กออนก่อนบุ๊กก่อนตอนนี้มาภาพที่สี่ดีกว่า
อนาคิน
ภาพที่สี่มาภาพนี้ง่ายมาครับเออ อ่าว่าไงว่าไงชื่อ
ตัวอะไรวะ บี บีเอล
ข้างๆนี่คืออาจารย์
เห็นไหม
อ่าละอะไรเลยอ่าจ้าจ้าบิงจ้าจ้าบิง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะพี่
เดี๋ยวนะทำเหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยอธิบายตัวอะไรก่อนเนี่ย
ข้างๆนี่อาจารย์ไฟก้อนจินเนี่ย
อ่ะ เขาเป็นใครครับ
อาจารย์ปรมาจารย์เจไดฮะมีลูกศิษย์คนแรกชื่ออ่าเขาดูกูอ่าจ้าจ้าบิง
อืม อ่า
คนที่ข้างๆน่าจะเป็นอาจารย์ไฟก้อนจิน
อืมเขาเป็นใครฮะเนี่ย
เป็นอาจารย์เจได
ตอบตอบเถอะ
<laughs> จะได้วิงถูกต้อง <laughs> โอเค เพื่อนจะยาวนะครับได้อีกสองคะแนนโอเค
มันดึกมันดึก
<laughs> เขามีความรู้เขามีความรู้
ตอบตอบไปเถอะตอบตอบไปเถอะ
มา ต่อไปภาพที่ห้ามาครับมาแล้ว
ฮานโซโล
อ่ะตอบเลยกดปุ่มกดปุ่มไม่ติดไม่ติด <laughs> ตอบว่า ส่งถูกสองคะแนนครับ
นะประวิตรค่ะเอาไม่ใช่อ่ะ
มาอีกแล้วเหรอ ไม่มีในช้อย
ใครวะ
เออเดามาหนึ่งชื่อ กดกดก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน
อนาคินเอา
อนากินผิดไม่ใช่ครับต่อไปพี่แม็ก
อยากตอบไปเฉย
ซี ที พี โอ ครับ
เห็นไหม
อ่า เขาใครฮะเนี่ยเขาคือใคร
เป็นเป็นดอยการทูตฮะ เป็นคู่หูของ
อืม
ไอ
พอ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 
อาร์ทูครับ
พอพอพอ
<laughs> โอเคถูกต้องโอเคเฮ้ยเขารู้จริงเขารู้จริงอ่าได้อีกหนึ่งคะแนนนะพี่แม็ก
มั่วฮะเกมนี้มั่ว
อ่า <laughs> มาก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 เราไปภาพที่หกภาพที่หก มาครับภาพที่หกเออ
ตอบตอบไปตอบตอบตอบเอาเอา ไป
<laughs> อันนี้ยกปุ่มให้แล้วนะครับ
เอาปุ่มไปเลย
อ่ะเดาไหมสักชื่อหนึ่ง
อืม นี่อยู่ในรถหรือว่าอะไรฮะ
ไม่บอกครับ
ตอบ Star Wars ค่ะ นี่บอก
กบตอบเลยไหมกบตอบก่อนไหมอ่า
บอกรวมเลยตอบ Star Wars
อ่า ชื่อชื่อคน สิ
Star Wars ค่ะ
<laughs> ชื่อแต่ว่าใช่อะแต่ว่าชื่ออะไรล่ะมาพี่กบตอบพี่กบต้องตอบก่อนนะพี่กบกดก่อนเมื่อกี้
ก็ตอบรวมไง เอาตอบแล้ว Star Wars
เอาชื่อสักชื่อนั้นสิ
อ่ะงั้น
<laughs> มาเบอร์ถูกมาหนึ่งชื่อตอบว่า
อะไรวะ
เออสักชื่อหนึ่งกดก่อนต้องตอบก่อนนะ
ซอ ซอเกอร์เรล่าวะ
ผิดแต่ไม่ใช่อ่ะพี่แม็ก
อ่าเห็นไหมล่ะ
ลุคสกายวอล์กเกอร์
อ้าวเมื่อกี้ฉันตอบลุก
ลุค ทำไมคิดว่าเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ฮะ
น่าจะอยู่ในเครื่องบินไอ X-Wing ไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะใช่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแต่ยังไม่ถูก เสียดายเสียดายคนนี้ชื่อว่าโพคาเมรอนครับ
อ้าวผิด
มาจากมาจาก The Face
เห็นเนี่ย
Awaken นะฮะ
นึกว่าดอม
เป็นแต่บนเครื่องบินถูกแล้วนะเขาเดาถูก
นึกว่าดอมโทเรโต้ฮะ
อ่ามามามา อะไรนะ
นึกว่าดอมโทเรโต้เห็นอยู่ในรถ
อ๋อดอนเทเลโต้คนละเรื่องหรือเปล่า คนละเรื่องหรือเปล่ามาข้อต่อไปดีกว่าข้อต่อไปดีกว่ามามาแล้วอ่ะกบตอบว่า
พอลวอลเกอร์ค่ะ
พอวอลเกอร์ผิดไม่ให้แล้วด้วย
ขอขอขอใกล้ๆหน่อย
พี่แม็กตอนนี้ถูกหนึ่งคะแนน
ข้างมีไข่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงข้างๆไข่เดี๋ยวแป๊บ
ถ้าถูกหนึ่งคะแนนนะครับ
กาวิท
ผมขอดูหน่อยฮะ
อ่ะเอาไปใกล้ๆเลยฮะอ่ะให้เขาไปดูเลยไม่มีเฉลย
กาวิท
มา ใคร
ไข่อะ
นั่นดิตอนนี้เขาไปดู
เนี่ยเนี่ยไข่เนี่ย
เจป้า
ภาพมืดมากเลย
เจป้าเดซิลิจิก
อ่า
ลีอุเล
ไข่อ่ะเขาคือไข่ตอบว่าต้องตอบแล้วครับ
ปริญญาบุญวาดค่ะ
อ่ะฉันไม่อยู่ในเรื่องนั้นแต่เมื่อไหร่ ตอบว่า
ซอเกอริล่า
กอริลล่า
อะไรนะครับ
ซอเกริล่า
ซอกาลิล่าผิดไม่ใช่อันนี้ยากอันนี้แบบยากเขาชื่อว่าดาร์ธเลเวนครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในหนังนะเป็น
ดาร์
อ่ะจะเอามาทำไมอ่ะ
ภาพจากเกมเป็นภาพจากเกม Star Wars ครับ
ก็ว่าอยู่
เกม
แล้วเขา
ต้องเล่นไปเล่นเกมนะต้องไปเล่นเกม
ใช่ซึ่งว่าซึ่งซึ่งในเกมนี้ตัวละครนี้มีความสำคัญมากๆเลยเป็นตัวนำเรื่องเลยนะฮะ
ภาค
มาภาพสุดท้าย
ภาคภาคอะไรนะ
ฮะเป็นชื่อเกมครับ The Old Republic ครับ
เกม โอโอริพับลิกใช่ไหมดาร์คเลย
อ่าใช่ มาข้อสุดท้าย มาครับใครครับ
อนาคิน
ตอบว่าตอบว่า
อ่าอนาคินสกายวอล์กเกอร์
อ้าวทำไมฉันไม่ตอบวะ
ไอ้นั่นถูก
ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นดาร์คเวเดอร์แล้วฮะ
อ้าวพี่โกบทำไมให้กดได้สองคะแนนเสียดายคำตอบคืออนาคินสกายวอล์กเกอร์จริงๆครับจาก Revenge of the Sith นั่นเองแล้วก็ยินดีกับพี่แม็กด้วยนะคนเดียวไปเลยนะครับเก้าคะแนนต่อศูนย์ครับ <laughs> ต้องยกให้เขาจริงๆอันนี้ยอมจริงเดี๋ยวตอนนี้พี่กบเขา ส่งมาว่าอยากเล่นมาเวลเดี๋ยวจัดให้กับเขานะน่าจะพอรู้
เอาเอาแบบนี้เลยนะ
ได้จัดไปเดี๋ยวหาจะดึงมาให้เลยนะครับแต่ว่า
เอาแบบนี้เลยนะ อ่า
ถ้าคนดูอยากเล่นด้วยก็ส่งคอมเมนต์มาอ่าอ่า
X-Men ก็ได้อะไรก็ได้เดี๋ยวจะไปดูเออมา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 
โอเคนะครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็ขอจบ challenge เท่านี้แหละไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
บายบุย
บ๊ายบาย